และรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นใหม่ของทางร้าน ชื่อว่าน้อง HOMU ค่ะ น้องเขาเป็น sofa bed ค่ะ พนักพิงนะคะ ปรับได้ถึง สาม ระดับ เก้าสิบ องศา สี่สิบห้า องศา และ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ ตรงลิ้นชักก็สามารถกางนอนได้นะคะ สามารถนอนแบบว่าสบายฟินๆได้เลยนะคะ รุ่นนี้นอนได้ประมาณ สอง คนนะคะ ภายในของที่นอนค่ะ ไม่รวมแขนนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เซนก็จะประมาณ สี่ ฟุตกว่าๆนะคะ และรุ่นนี้นะคะน้องเขามีที่วางแก้วน้ำด้วยนะคะ ที่วางแก้วน้ำของเรานะคะ เป็นสแตนเลสอย่างดีไม่ขึ้นสนิมนะคะ ถ้าเป็นสีดำเนี่ยมันจะเป็นพลาสติก น้องเขาจะมีความโค้งมนเป็นแบบสไตล์มินิมอลมูจิมูใจเลยนะคะ รุ่นนี้ขายดีมากๆนะคะ ใครที่กำลังสนใจโซฟามินิมอลนะที่แบบปรับได้นอนได้มีที่วางแก้วนะคะ สนใจทักแชทได้เลยนะคะ